ปั๊มนมได้น้อยในแต่ละรอบนำมาเทรวมกันเป็นถุงเดียวกันแบบนี้ได้ไหม มีทั้งสามารถทำได้และไม่ควรทำเออยังไงกรณีที่หนึ่งนั้นก็คือว่าแนะนำว่าปั๊มนมนะคะแล้วก็ใส่ถุงเก็บน้ำนมแยกเป็นรอบใครรอบมันนะคะเนาะในกรณีที่ลูกของคุณแม่นะคะเป็นเด็กป่วยนะคะคลอดก่อนกำหนดหรือว่านอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิคุ้มกันน้อยในกรณีนี้แนะนำว่าปั๊มนมได้เท่าไหร่นะคะแยกเก็บถุงใครถุงมันรอบใครรอบมันแบบนี้ไปเลยนะคะจะได้สบายใจไร้กังวลเรื่องของการปนเปื้อนใดๆเนาะแต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีภาวะเจ็บป่วยใดๆนะคะถ้าคุณแม่ปั๊มนมได้น้อยในแต่รอบนะคะก็สามารถยาเทนมรวมกันนะคะให้ได้ในปริมาณที่เพียงพอต่อการกินนมในแต่รอบของลูกนะคะแล้วก็ย้ายนมนี้นะคะไปเก็บแช่นะคะที่ช่องแช่ฟรีซแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะเพียงแค่ตอนจังหวะที่คุณแม่นะคะเนาะเทนมลงไปนะคะให้ระมัดระวังนะคะเรื่องของการปนเปื้อนตรงบริเวณนะคะซิปล็อกตรงนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้มือนะคะไปสัมผัสนะคะกับภายในถุงหรือว่าน้ำนมแม่นั่นเองค่ะเก็บน้ำนมแม่ใช้ดีราคาสบายเป๋านะคะช่วยลดกลิ่นเหม็นหืนของน้ำนมแม่ได้ดีถุงเก็บน้ำนมละไมค่ะหรือจะเป็นถุงเก็บน้ำนมแม่อย่างดีนะคะคงคุณค่าสารอาหารในนมแม่ไว้นะคะช่วยทำให้นมแม่ไม่เหม็นหืนนะคะก็ถุงเก็บน้ำนมละมุนค่ะส่วนเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้าลูกรักของแม่โบอีกเครื่องนึงนะคะเนาะนี่เลยเครื่องปั๊มนมplentitudeค่ะ